พ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรแห่งวัดโสธรวรารามวรวิหารพระคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยและเมืองแปดริ้วครับ สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้ผมจุนพลานขอแนะนำพระเหรียญรุ่นนี้ คือรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำครบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี วัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหรียญรุ่นนี้หรือพระรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นที่หนึ่ง เป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่วัดโสธรวรารามวรวิหารได้จัดสร้างขึ้น เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีการปลูกเสกใหญ่และมีการสร้างหลายเหรียญหลายขนาดและหลายแบบพิมพ์ทรงนะครับ อย่างที่เรารู้รู้กันอยู่ว่าหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยและเมืองแปดริ้ว เป็นพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามและมากด้วยบารมี และเป็นพระพุทธที่มีความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารมากมาย และเป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่ลอยน้ำมา และนี่คือหนึ่งในห้าของพระพุทธรูปลอยน้ำมานะครับ คือหลวงพ่อโสธรแห่งวัดโสธรวรารามวรวิหาร ที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงพ่อพุทธโสธรอย่างมากมาย ดังนั้นจึงมีคนมากราบไหว้ขอพรและบนบาน ขอบุญบารมีของหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรกันล้นวัดแทบทุกวันนะครับ เมื่อขอพรบุญบารมีจากหลวงพ่อสำเร็จแล้วก็จะมีการแก้บนตามกำลังที่ตัวเองได้บนบานและขอพรหลวงพ่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำงานและตำแหน่งหน้าที่โชคลาภสำเร็จดังที่ตั้งใจแล้วก็จะมีการแก้บนด้วยการแก้บนที่ได้รับความนิยมมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง ถวายละครชาตรี ซึ่งบางคนก็บนด้วยการรำพิเศษหรือชุดพิเศษนั่นก็คือการรำสุยฉายพายชุมพล แบบที่สองนั้นก็คือการแก้บนด้วยไข่ต้มและผลไม้ตามกล่าวที่ได้ไปขอพรบุญบารมีของหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรนั่นเองครับ บ้างน้อยบ้างแล้วแต่กำลังที่มีต่อหลวงพ่อครับ บางคนบางท่านก็ถวายพวงมาลัยหรือบางคนก็ร่วมถวายปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา หรือบางท่านบางคนก็ชำระหนี้สงฆ์แต่ความเชื่อและศรัทธาของแต่ละท่านแต่ละคนครับ นี่คือประวัติและความใสศรัทธาของพี่น้องชาวไทยที่มีต่อพระพุทธโสธรนะครับ ดูเหรียญรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ เป็นเหรียญรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำครบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เหรียญรุ่นนี้ จะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ คือนาคเงินทอง มีการขัดเงาและก็แต่งความสวยงามนะครับ
ให้มี
เหรียญรุ่นหนึ่งที่มีการออกแบบพิมพ์ทรงได้สวยงามและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็มีตัวหนังสือเขียนคำว่า อัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี วัดโสธรวรารามวรวิหาร ก็มีอักขระเลขยันต์อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นกันตรงนี้ก็คือหลวงพ่อโสธรปางสมาธิเต็มองค์นะครับ นั่งสมาธิเหรียญที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งที่มีการจัดสร้างโสธรวรารามวรวิหารนะครับดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่ผมจุนพันล้านขอแนะนำให้ทุกท่านและมาเรียนรู้กับผมจุนพันล้านนะครับถือว่าเป็นของดีคู่บ้านคู่เมืองอีกรุ่นหนึ่ง การแกะพิมพ์ทรงได้สวยงามอย่างยิ่งนะครับ ให้ดีๆนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้มีการจัดสร้างกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการจัดสร้างหลายพิมพ์ทรงและหลายแบบ พระรุ่นนี้ก็สามารถเก็บขึ้นคอหรือบูชาได้สบายใจนะครับ และเหรียญที่ผมจุนพันล้านได้เอามาเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายได้มาดูและศึกษาร่วมกับผม นี้เป็นพระสามเนื้อก็คือเนื้อนาคเงินทองเป็นเหรียญขัดเงานะครับ และลงสีให้เป็นสามกษัตริย์อย่างสวยสดและงดงามอีกรุ่นหนึ่ง นี่คือเหรียญของหลวงพ่อโสธรรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เหรียญดีที่มีคุณภาพและพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่ง ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งโสธรวรารามวรวิหารได้จัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญที่สวยสดงดงามและทรงคุณค่าอย่างยิ่ง งามด้วยพุทธศิลป์และมีของหลวงพ่อโสธรดูแล้วศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งนะครับ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อลอยน้ำนะครับ ก็จะเป็นสามกษัตริย์เหมือนกันนะครับ มีสีนาคเงินทอง และเป็นการลงสีจากช่างที่ชำนาญงานได้อย่างลงตัวครับ เหรียญรุ่นนี้มีหลายเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงขัดเงา เนื้อเงินขัดเงา และก็เป็นเนื้อทองเหลืองก็มีนะครับ นั้นพระรุ่นนี้มีการสร้างจำนวนมาก และก็มีการทำออกมาหลายพิมพ์ทรง ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ต่างๆ ทางวัดก็จะต้องมีการทำการตอกหมายเลขโดยการยิงเลเซอร์ เหรียญบนพระทุกองค์ เป็นเลขกำกับบนเหรียญให้รู้ว่าเหรียญนี้สร้างกี่เหรียญและเหรียญองค์นี้ คือเหรียญที่เท่าไหร่ดูกันให้ดีๆนะครับ ขอบด้านข้างจะมีการยิงด้วยเลเซอร์ ให้เราเห็นได้ทุกเหรียญทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงอะไรก็ตาม จะต้องมีการต่อโค้ดกำกับทุกเหรียญนะครับ พระทุกเหรียญทุกองค์ก็มีการจัดสร้างอย่างชัดเจนและสวยงามอย่างยิ่งนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ คือโค้ดที่ตอกข้างเหรียญต้องชัดเจนทุกองค์แบบนี้นะครับ เป็นของดีที่ทรงคุณค่าอีกรุ่นหนึ่งที่ผมจุนพลานขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถือว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งที่วัดโสธรวรารามได้จัดสร้างขึ้นนะครับ หาผิวพรรณวรรณะก็สวยสดงดงามและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ ดูกันทุกซอกทุกมุมแล้วก็มาดูด้านหลังที่เป็นรูปหลวงพ่อลอยน้ำนะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญที่ทุกเหรียญทุกพิมพ์ทรงจะต้องเป็นหลวงพ่อลอยน้ำตัวหนังสือเขียนอย่างชัดเจนทุกเหรียญว่ารุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี วัดโสธรวรารามวรวิหาร พศสองห้าห้าสี่ รุ่นที่หนึ่ง ด้านหน้าก็อาจจะมีการออกแบบที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ คือหน้าหลังของเหรียญรุ่นนี้ที่ผมจุนพลานเอามาแนะนำเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายได้ดูและศึกษาและเรียนรู้กัน คือรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำครบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เป็นเหรียญดีของดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือหลวงพ่อโสธรแห่งวัดโสธรวรารามวรวิหารที่มีการจัดสร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี และมีการจัดสร้างขึ้นหลายเหรียญหลายแบบพิมพ์ทรงนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ผมได้พูดเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนว่ามีการจัดสร้างหลายแบบหลายพิมพ์ทรงนะครับ
ตอนต้น
ดังนั้นท่านไหนที่มีพิมพ์ทรงอื่นสามารถรู้ได้นะครับ เพราะด้านหลังจะเหมือนกันเป็นรูปหลวงพ่อโสธรลอยน้ำ และด้านหน้าของเหรียญก็จะมีการออกแบบที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ และแต่พิมพ์ทรงที่ถูกจัดสร้างขึ้นมานะครับ รวมๆด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อลอยน้ำแบบนี้ทุกองค์นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพระเหรียญรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำให้ทีละเหรียญนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อลอยน้ำนะครับ และก็จะมีตัวหนังสือเขียนชัดเจนว่ารุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จะเป็นเหรียญนี้ก็ตามนะครับ ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมนะครับ ด้านหลังของเหรียญเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งนะครับ เหมือนกันทุกพิมพ์ทรงนะครับ ที่เป็นรูปหลวงพ่อโสธรลอยน้ำมาพร้อมกับตัวหนังสือที่ระบุมากับเหรียญได้อย่างชัดเจน ดังนั้นไม่ต้องสงสัยทำไมพิมพ์ทรงไม่เหมือนกันนะครับ การจัดสร้างหลายพิมพ์ทรง หลายเนื้อหลายขนาดนะครับ ที่ชัดเจนเมื่อเราดูจากด้านหลังของเหรียญก็จะรู้เลยว่าเป็นรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ทางวัดโสธรวรารามวรวิหารได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ นี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากผมจุนทรานครับ